สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงครัวบุญมา วันนี้นะคะ เราจะมาตำส้มตำพริกสามสิบเม็ดค่ะ ดูสิคะว่าแม่ครัวจะกินได้กี่คำเพราะแม่ครัวเป็นคนไม่กินเผ็ดนะคะทุกคน เริ่มเลยค่ะทุกคนวันนี้เราจะตำส้มตำพริกสามสิบเม็ดอย่างที่แม่ครัวบอกนะคะทุกคนเราจะนับพริกให้ดูเลยนะคะพริกนี้เราได้มาจากมหาสารคามนะทุกคนพี่สาวปลูกพริกแล้วก็ตากแห้งแล้วก็เขา ฝากมาให้ค่ะทุกคนดูนะคะว่ากี่เม็ด เราจะนับให้เห็นเห็นเลยนะคะหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเม็ดค่ะทุกคน และเราก็ตอนตำพริกนะคะเราก็จะใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะทุกคน อ่าวันนี้มะละกอของเรานะคะทุกคน เราจะใส่ต้นหอมเข้าไปด้วยนะคะในเส้นมะละกอ เราก็จะเอามะละกอใส่นิดนึงแล้วก็ตำทุกคน พริกสามสิบเม็ดนี่ ถ้าเป็นพริกที่อื่นไม่รู้นะคะแต่ถ้าเป็นพริกมหาสารคามที่พี่สาวปลูก เขาบอกว่าเผ็ดระดับร้อยเม็ด เราไม่ได้เอาพริกไปตากแห้งก็เลยยังไม่กรอบเท่าไหร่ค่ะแล้วเอาไปล้างด้วย นะคะ กล้องสั่นสะเทือน ตามมาโดนกล้องด้วยค่ะทุกคนในความสามสิบเมตรของเขานะทุกคน ไม่ธรรมดา แล้วเราก็จะใส่นะทุกคน มะเขือเทศค่ะวันนี้ก็มีมะเขือเทศลูกเล็ก ลูกเล็กนะคะเราจะใส่เข้าไปหมดเลยแล้วเราก็จะบี้เอานะทุกคน เราจะบี้เอา นี่ทุกคนมะเขือเทศนะคะเราก็จะบี้ มะเขือเทศลูกเล็กค่ะทุกคน มันจะแตกง่ายเราไม่ต้องหั่นแต่ถ้าเป็นลูกถ้าเป็นลูกใหญ่อย่างนี้เราก็ซอยใส่ค่ะทุกคน นี่นะคะ นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้า ลงไปค่ะทุกคน วันนี้เป็นการตำปูปลาร้านะคะใส่ปูไปสองตัวปูไปล้างมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่มะนาวค่ะทุกคน บีบไปเลยมะนาว นะคะ เครื่องเต็มครกแล้วค่ะทุกคน มะนาวบีบไปเลยค่ะทุกคน บีบแล้วก็ใส่ไปเลย เสร็จแล้วนะคะก็เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะทุกคน ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะได้นะคะทุกคน แล้วเราก็เติมผงนัวลงไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วทุกคน เราก็จะได้ ส้มตำ ดูซะก่อนค่ะทุกคน เราจะใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะทุกคน เส้นมะละกอก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าพริกสามสิบเม็ดนี่ ดูนะคะทุกคน พริกสามสิบเม็ดหน้าตามจะออกมาเป็นยังไง จะแดงไหม ก็ยังไม่แดงเท่าไหร่เนาะ นึกถึงเพื่อนๆที่ตลาดเลยค่ะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมคะถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย เมนูนี้ ต้องไปตำกินกันที่ตลาดแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะขออนุญาตชิม อืม ทุกคนแม่ครัวกินออกหวานนิดนึงก็จะเติมน้ำตาลไปอีกนิดหน่อย สูตรแม่ครัวสูตรนี้จะไม่ใส่น้ำปลานะทุกคน จะใส่แต่น้ำปลาร้า ได้แล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะตักใส่ถาด แล้วเราก็จะตักใส่ถาดนะทุกคน ยั่วยั่วยั่วจ้า ใครอยากลองเมนูพริกสามสิบเม็ด ยั่วๆจ้าวันนี้ตำถาดกินคนเดียวไม่ใช่นะคะถาดหนึ่งกินคนเดียวพริกสามสิบเม็ดไปกินกันเลยค่ะ ทุกคนแล้วเราก็จะมากินส้มตำ พริกสามสิบเม็ดของเรานะทุกคน สีสันอาจจะไม่จัดจ้าน แต่เขาบอกว่ารสชาติเผ็ด เผ็ดสุดๆแต่ก่อนที่เราจะกินส้มตำนะทุกคนเราต้องกินเนี่ยค่ะทุกคนเราต้องกินข้าวต้มก่อนค่ะลองท้องก่อนนะทุกคน ไม่งั้นนะคะ จะกินเมนูนี้ไม่ได้ทุกคน เพราะมันเผ็ดมาก สดกว่าหน้าแม่แม่ครัวก็ไม่มีอีกแล้ว <laughs> สดจริงๆอะวันนี้หน้าสด กินข้าวต้มล่องทองเลยนะจ้าบานี้เขาสิไปกินตำหุงพริกลอยไม่เอ๊ะไม่แม่นบ่แม่นพริกลอยเม็ดเม็ดพริกสามสิบเม็ด คนอื่นลอยเม็ดหนูขอคารวะสามสิบเม็ดนี่ก็อืม ใครบ่เคยกินส้มตำก็มีหยก มื้อนี้ แม่ครัวสิกินให้เบิ่งเด้อจ้ะส้มตำกับมีหยก แล้วก็ผัก โอ้ย ขออนุญาตได้จ้ะ พี่สาวบอกว่ามันก็คือบ่กินแบบ โอ้โห ขนมจีนก็กินได้นะจ้ามียกนี่แม่ครัวอะแดปขึ้นมาเอง โอ้ยทุกคน ตีกล่องแม่ครัวมันบ่แดง แต่ความจริงมันแดงแดงเนี่ยค่ะ แบบ สุดของความสุดแล้วเนี่ยสามสิบเม็ดสามสิบเม็ดนี่แบบ พี่สาวคอมเมนต์มาว่าก็ไปเฮ็ดซอยจุ ซอยจุซอยได้อยู่จ้า แต่หาคนกินให้อยู่จ้า ใครสิกินซอยจุดิบๆมาออกช่องแม่ครัวได้จ้า สิซื้อให้กิน เพราะว่าแม่ครัวบ่กินดิบ อันซอยจุเนื้อย่างได้อยู่จ้าซอยจุดิบๆนี่ มันเป็นตั้งแต่น้อยแล้วเป็นตาเกิดแล้วว่าบ่กินของดิบ มีมีมีแม่ครัวกับพี่สาวอีกคนหนึ่งที่บ่กินของดิบ บ่กินลาบดิบบ่กินเนื้อจุ แต่ว่าสันสุกกิน แต่ว่ามีอีกใหญ่อีกสามคนนะโห มักคัก ซอยจุ ใครอยู่ไกลมากินออกคลิปให้ได้เด้อใครอยากกินซอยจุ พี่จ๋ากินซอยจุบอมาออกคลิปให้ได้เด้อ สิซื้อเนื้อมาซอยจุให้ สิ่งที่ต้องเตรียมไว้กินพริกสามสิบเม็ด คือน้ำเนื้อ โอ้ยอยากกินแบบกระแตบไปเบิ่งนะจ๊ะมันเผ็ดเผ็ด ยังว่ามันเบิ่งไกลๆมีแต่พริก อื้อหือ เลเวลความเผ็ด ทายแบบว่าเห็นหน้าแม่ครัวก็ได้จ้ะแบบความเผ็ดแบบ สุดๆ ต้องกินข้าวต้มก่อนกินเมนูนี้จ้ะ ใครบ่เคยกินขนมจีนกับเอ๊ะตำบักหุ่งก็มียกกับไปลองมึงนะจ้า มันก็คล้ายๆขนมจีนนะจ้า สุดยอดของความเผ็ด สามสิบเม็ด สามสิบเม็ดกับพ่อกินได้อยู่จ้าแต่ว่ากินหลายบ่ได้เด้อ แต่กินหลายๆคนแบบ คือสิแซ่บ คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้า เผ็ดแห้งสิไปกินข้าวต้มต่อจ้าสวัสดีจ้า